ร้อยครับผม
4 ใบร้อยครับ4 ใบร้อยครับผม โชคดีนะครับ
4 ใบ 100 บาทครับด้านนี้เลยครับ
ขอให้ได้ไข่กลับบ้านครับผม ให้ได้ไข่กลับบ้านนะฮะครับผม
4 ใบร้อยครับ
เอาตักไข่ 4ใบร้อยนะครับรางวัลรถยนต์ใครอยากได้รถยนต์มาลุ้นเลยนะฮะ4ใบร้อยครับผมตักไข่ครับ
ยกที่หนึ่ง
4 ใบ 100 บาทครับ
ตักไข่ครับผม ไข่อยู่ด้านนู้นนะฮะ
4 ใบร้อยครับ มีรางวัลอะไรบ้างนะจับไข่
เรามาช้อนไข่กันครับมาช้อนไข่กัน
รางวัลใหญ่สุดคือรถยนต์นะครับผมมีจักรยานนะฮะปั่นออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะครับผม
100 บาทครับ
ถูกต้อง
ใช่
เหมือน fixed gear เลย
มีตู้เย็นด้วยนะมีตู้เย็นด้วยนะครับ
ต้อง
แล้วตอนนี้อากาศกำลังร้อนๆเลยเอาตู้เย็นไปเปิดทิ้งไว้ที่บ้านแล้วก็เปิดฝาไว้นะฮะ
เปลืองไฟ
แทนอาร์นั่นหนึ่ง
เปลือง
แบบนั้นไม่ดีครับแบบนั้นไม่ดีจะบอกว่าแบบนั้นไม่ดีนะครับ
โอเค ต่อไป เราจะมาเปิดประมูลของกันครับผม
โอเค
เริ่มจาก
หนุ่มที่หล่อที่สุดในโลกของเรานะ
หนุ่มที่ตัวกลมที่สุด
น้องโดมครับน้องโดมวันนี้น้องโดมมีอะไรมาประมูลนะ
เป็นตุ๊กตาครับ
ตุ๊กตาอะไรฮะ
ตุ๊กตาที่หน้าเหมือนผมที่สุดในโลกครับ
ยังไงฮะยังไงยังไง
มีคนบอกว่าหน้าเหมือนนะครับแล้วผมไปเดินสวนรถไฟแล้วก็เจอมาตัวนี้ครับก็เลยชอบมากก็เลยซื้อมาครับ
ครับ
ซื้อมาแล้วก็
เป็น
วันนี้มาร่วมทำบุญกัน
ใช่ครับ
ครับผม
ตัวนี้ได้ข่าวว่าเป็นตัวที่โดมรักมากด้วย
รักมาก
นะฮะแล้วก็
เหมือนตรงไหนรู้ไหมครับ
เฮ้ยสิริครับ
เหมือนไหนเหมือนไหน
ไม่มีคอเหมือนกัน เหมือน
เอ๊ะ
อ๋อโอเค
บ้า
เริ่มที่เท่าไหร่ครับ
เริ่มต้นที่ เท่าไหร่ดีพี่
แล้วแต่เราครับของชิ้นนี้มีประวัติ
ยังไงครับ
สมัยที่ เล่าไปสมัยที่โดนไปเวียดนาม
ใช่ครับผมก็ไปเวียดนามมาครับ
ไปรบ
ใช่ไปรบครับ
ไหน
ทำไมฮะทำไมฮะ
ไปรบที่เวียดนามเหรอ
ไปรบมา
อ๋อไปโรงพยาบาลแล้วไงต่อฮะยังไง
อ้าว
ก็คือ
ต่อ
ที่มาแล้วต่อให้จบ
ตัวนี้เป็นตุ๊กตานำโชคครับผม
ครับ
ครับ
เขาไปเจอทหารมา500คน
โอ้
โอ้
ตัวนี้ครับ
โดนไปกี่คน
ตัวเดียวรอด
นอนกอดอยู่ในเต็นท์ไม่เป็นไรเลยครับผม
แล้วคนล่ะคน
เริ่มประมูลที่เท่าไหร่
100 บาท
100 บาทตุ๊กตาของโดม
1,000ครับ1,000 1,000
1,000 ครับ
1,000 ทางนี้นะครับ เดี๋ยว
โอ้ยยัง เมื่อกี้ข้อละครังซ้อมไว้ซ้อม
ก็แล้วกันอ๋อ
ไว้เผื่อประมูลเสร็จนะฮะ1,000ครับมีใครให้เยอะกว่านี้ฮะ
1,000 บาทครับตอนนี้
1,500 1,500ครับผม 1,500 1,500นะครับที่สุดตัวนี้1,500แล้วฮะ
1,500 ครับ
มีมาก 2,000 ครับ
2,000โอเค2,000ครับผม
2,000
2,000แล้ว มีไหมครับมีไหมครับ
มีใครให้เยอะกว่านี้หรือเปล่า
4,000 บาทครับ
4,000 โอ้โหโดม
โอ้โห 4,000 แล้วมีใครมากกว่า
สุดยอดมากสุดยอดมาก
4,000 ไหมครับ 5,000 ครับ
ครับ
5,000
แล้วเอางี้คนละครั้งแล้วเหรอ
ไงครับ
ยัง
ใครได้ตุ๊กตาตัวนี้ไปโดมร้องเพลงเพราะๆให้ฟัง
โอเค
ได้เลย
เอาเปล่า
พิเศษครับพิเศษพิเศษจริง
เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ว
5,000 บาทตอนนี้
5,000 5,000 บาท
5,000 แล้วนะครับ 6,000 ครับ
6,000ครับ 6,000 6,000
6,000 โอ้โห 6,000 บาท มีมากกว่า6,000 7,000ครับ
7,000ครับ
7,000แล้วนะครับตุ๊กตาตัวนี้ฮะ
เอาแล้วเอาแล้วราคาเริ่มสูงแล้วราคาเริ่มสูงแล้วมีใครให้มากกว่านี้ไหม
มีใครมากกว่า7,000 ไหมครับ
ใครมีตุ๊กตาตัวนี้ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไหม้ชิบหายหมดแล้ว
ไม่ไม่ดิ
ไม่
ไม่ไม่
ไม่ไม่ไม่เหรอ
ไม่
มีคนให้8,000นะ8,000 8,000 แล้ว
8,000 แล้วครับผม 8,000
มีใครให้มากกว่า8,000ไหมครับ
มีไหมฮะ
เท่าไหร่ดีครับ
เรานับเลยไหม
นับเลย
8,000 ครั้งที่หนึ่ง
8,000
8,500ครับ
8,500เอาละครับเหงื่อตกแล้วเหงื่อตกแล้วครับผมตอนนี้
ร้อนใช่ไหมครับ
ไม่มีตังค์จ่าย
8,500แล้ว
เฮีย
9,000ครับ 9,000
9,000ครับผม
9,000แล้วครับผม
คุณต้องไงต่อครับ
สุดยอดมาก
อีกนิดเดียวก็หมื่นแล้วนิดเดียวก็หมื่นแล้วฮะ
ครับผม
เลขมันจะสวยมากเลยครับถ้าได้หมื่นกว่าๆนะครับผม
ถูกต้อง
ใช่ใช่
9,000 แล้วนะครับผมยังไงต่อครับ
เราจะได้ เราจะได้ทำบุญร่วมกันด้วยนะครับ
9999ครับ
9999โอ้
9,999
9,999 บาท
ครับผม
ตอนนี้
เป็นเลขนำโชคด้วย
ถูกต้องครับผม
ครับผม
มีใครจะเพิ่มอีกสักบาทหนึ่งไหมจะได้ครบหมื่น
เอาละครับตอนนี้
นับเลยไหมนับเลยไหม
9,999 ครั้งที่หนึ่ง
ครับ
มีมากกว่านี้ไหมครับ
สอง 9,999 สามขาครับผม
ยินดีด้วยครับยินดีด้วยเลขสวยมากเลขสวยมาก
ด้วยครับ ดู ตามสัญญาไว้
ครับผม
คนประมูลวิ่งหนีนะ
เมื่อสักครู่นี้ครับใครบอกว่าจะใครประมูลได้
ครับ
โดมร้องเพลงให้ฟัง
ครับ
ร้องเพลงครับ
ถือว่าเป็นขวัญกำลังใจของทุกคนด้วยได้ฟังทุกคน
ถูกต้อง
สักเพลงโดม
เพลงอะไรดีพี่
เอง
เอาเพลงในอัลบั้มแล้วกันนะครับโอเคเพลงให่ม่ล่าสุดเพลงใหม่ล่าสุดชื่อเพลงคนเดินดินครับ
ใช ขอเสียงครับผม
อ่ะ คนเดินดินยังมีความรักที่เธอ
ขอดูมือหน่อย
มันคงเสมอและก็พร้อมมอบทุกอย่างเคียงข้างไม่ห่างเหินขอแค่เธอนั้นให้โอกาสคนเดินดินที่รักเธอเหลือเกินแค่เธอมองเห็นฉันในสายตา ขอบคุณครับ
สุดยอดจริงๆ
เดอะสตาร์ คนที่ 8 ของเมืองไทย
นะครับผม
รับมอบรับมอบ
เย้ตบมือหน่อยแล้ว อย่าลืมนะครับ
นี่ตอนน้ำท่วมคุณไปช่วยกันเป็นแบ็คแพ็ค